สวัสดีครับ หลังจากที่เราได้เรียนรู้การใช้งาน PDF LIB นะครับมาหลาย อี พี แล้วนะครับ เดี๋ยว อี พี นี้เราจะมาประยุกต์ใช้งานนะครับผสมผสานกันก็คือให้มีทั้งรูปภาพและก็ข้อความนะครับประทับลงไปพร้อมๆกันในไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับเราจะทำยังไงนะครับ เราก็ไปเอาข้อความนะครับใน อี พี ที่สอนเรื่องข้อความอย่างเดียวอย่างนี้นะครับ มาบวกกับ อี พี ที่สอนเรื่องการ embed นะครับภาพลงไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอามาทำเป็นพร้อมๆกันนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็นะครับได้เตรียมโค้ดไปแล้วนะครับ จากนั้นภาพนะครับในที่นี้ผมก็จะอัปโหลดขึ้น GitHub นะครับออนไลน์นะครับเนี่ยภาพตัวอย่างที่จะเอามาประทับลงไปนะครับเนี่ยก็จะเป็นภาพนี้นะครับเป็นภาพตัวอย่างในการทดสอบระบบนะครับ จากนั้นนะครับเราก็กำหนดว่านะครับภาพนี้นะครับ เราจะ ประทับลงไปก่อนนะครับ แล้วก็ข้อความอันนี้ก็เตรียมข้อความไปแล้วว่าจะประทับข้อความคำว่าอะไรลงไปนะครับ ก็จะเป็นครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อนะครับ พอถึงขั้นนี้นะครับ เราก็ว่าระบุตำแหน่งนะครับว่าภาพที่เราจะประทับลงไปนั้นณตำแหน่ง x อะไร y เท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งผมจะกำหนดไว้บนหัวมุมเอกสารด้านบนนะขวามือนะครับ พอประทับภาพลงไปแล้วเราก็ตามด้วยนะครับ ประทับข้อความหรือว่าตัวหนังสือลงไปตามอย่างนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ทำการทดสอบระบบได้เลยนะครับ อันนี้คือนะครับกระบวนการนะครับกระบวนการในการประยุกต์การใช้งานจริงนะครับ ผมก็จะมานะครับทดสอบให้ดูนะครับว่าหลังจากที่เรา ใส่โค้ดทั้งภาพและข้อความแล้วนะครับ ผมก็จะ create พี ดี เอฟ ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วก็ save ครับ จากนั้นก็เปิดไฟล์ พี ดี เอฟ นี่นะครับ ภาพนะครับที่เราเตรียมไว้นะครับ ส่วนข้อความคำว่าครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อนะครับ ก็ถูกประทับลงไปทีหลังนะครับ ตามขั้นตอนตามสเต็ปแบบนี้นะครับ มันก็จะไปอยู่ในตำแหน่งที่เราระบุว่านะครับ ภาพนี้ให้ปรากฏที่ตำแหน่ง x เท่าไหร่ y เท่าไหร่นะครับ ข้อความก็เหมือนกันนะครับ ไปกำหนดกำหนดตาม x เท่าไหร่ y เท่าไหร่ เพื่อให้มันลงในตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ อันนี้ก็คือเป็นขั้นตอนถึงขั้นการประยุกต์ใช้งานจริงแล้วนะครับ ซึ่งก็สะดวกสบายมากนะครับ ในการสร้างไฟล์ พี ดี เอฟ ที่สามารถประทับข้อความหรือว่าประทับภาพอะไรลงไปได้แบบนี้เลยนะครับ ใครที่นะครับอยากพัฒนาต่อก็ลองไปใช้เทคนิคนี้กันดูนะครับ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับท่านที่กำลังสนใจเรื่อง พี ดี เอฟ LIB ครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ